นี่ค่ะวันนี้เรามาทานข้าวกับพี่ NARONG นะคะพี่นานาของเรานะคะ NARONG ไปอะไรนะคะ
NARONG เฉยๆจ้า
นานา อ๋อ NARONG เฉยๆชื่อร้านค่ะ
NARONG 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 ครับ แล้วก็ IG narong_official นะครับ
โอเค
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีนะคะจะพาไปร้านของพี่ NARONG นะคะบอกเลยว่า ชุด เลยนะคะชุดแต่งงานของเขาคือแบบว่า
ชุดแต่งงานครับ
คุณคือเจ้าหญิงจริงๆในวันแต่งงานเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ถึงแล้วร้านพี่ NARONG นะคะคุณดู หน้าร้าน ว้าว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักร wedding ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ overclaim หรือเปล่า <laughs> โอเค นี่ก็คือร้านของ NARONG นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดแต่งงานแล้วก็ชุดราตรีนะครับ พูดถึง NARONG เนี่ยแน่นอนเลยครับ ต้องนึกถึง craftsmanship ก็คือพวกงานฝีมือ งานเย็บปักถักร้อย งานปักที่แบบโหตราตรึงแล้วก็อลังการนะครับ แล้วก็พวกงานลูกไม้ที่มีความละเอียดอ่อนสวยงามนะครับเดี๋ยวลองให้มาดูคร่าวๆตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นงานลูกไม้เก๋ๆน่ารักน่ารัก แล้วก็มีการเนี่ยร้อยพู่ห้อย tassel เนี่ยทั้งชุดนะครับ อันนี้คือร้อยมือทั้งหมด
ว้าว
สวยงามมากนะครับ ชุดนี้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  ชุดไหนดีชุดนี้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 คอลเลคชันล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อโบเลโรนะครับ เสื้อคลุมแล้วก็มันจะเป็นลูกเป็นผ้าปักเลื่อม แล้วก็มีการเนี่ยห้อย ผู้แล้วก็จะมีเสียงเล็ก
Wow. สวยจังเลย
ๆเดี๋ยวให้ดูอีกสักสองแบบอันนี้ก็ข้างบนก็จะเป็นผ้าไหม อิตาเลียนนะครับเป็นซาตินไหมซาตินแล้วเราก็ สร้างลายงานปักของเราเองนะครับ ให้ดูอันนี้ละกัน
โอ้โห
อันนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
ขั้นตอนการทำของชุดอันนี้เป็นชุดเจ้าสาวนะครับซูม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  น้องโบอยากใส่เองรู้แต่ความสูงอาจจะไม่ได้
ใส่รองเท้าสูงกี่นิ้วคะนี่
<laughs> ลองใส่ส้นแก้วเอาโอเค อันนี้วิธีการทำเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง ละเอียดอ่อนแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับก็คือตัวข้างในเนี่ยเราจะลองด้วยมันมีลูกไม้อยู่แล้วเป็นเบสแล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนผ้าทูผ้าเวลซึ่งเราเอาไปอัดพลีท เสร็จแล้วเราเอาไปย้อมสีซึ่งสังเกตได้เนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ย มันจะมี layer นะครับที่มีความไล่สีกันมาแล้วแต่ละชั้นเนี่ยอัด pleat เสร็จแล้วเราต้องมาตัดเป็นชิ้นๆนะครับเป็นแถวๆแล้วมาวางมือทั้งหมดนะครับนี่วางมือแต่ละชั้นแล้ว
Wow!
ขั้นตอนการเย็บเราไม่ได้เย็บจักรนะครับต้องสอยมือทุกชั้นนะครับอันนี้ให้ดูความละเอียดอ่อนของการทำงานนะครับ
งานละเอียดมากค่ะ
งานละเอียดมากจริงๆครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานปักสวยๆแล้วก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครต้องการความ unique นะครับติดต่อพี่นานามาได้นะครับหรือว่าที่ NARONG ห้องเสื้อ NARONG นะครับ
นี่ค่ะเป็นไงคะวันนี้เรามาร้านพี่ NARONG คือแบบว่า เราอยากเป็นเจ้าสาวเลยใช่ไหม
แต่งหรือยังอาจ๊ะ
โอ้ยยังเลยอ่ะยังไม่มีใครมาขอเลยอ่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเป็นโปรโมชั่นเลยตัดชุดแล้วก็หาเจ้าบ่าวให้ด้วยหาสามีให้ด้วย
โอ้ย <laughs> โอเคเลยโอดีโบดีโบดีโบแรงแล้วก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเจ้าแม่ไอทีพาไปชมที่ไหนนะคะก็มาติดตามที่
<laughs> โปรดีไหมโปรแรงไหมโปรแรงโปรแรง
channel ของเจ้าแม่ไอทีนะคะ
เจ้าแม่ไอทีสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ